Mercedes-Benz ในตลาดโลกเปิดตัว All New Mercedes-Benz E-Class รหัสใหม่ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สี่ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ทุก line-up นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซิน ดีเซล หรือว่า Plug-in Hybrid พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงการดีไซน์ภายนอกใหม่นะครับที่ดูมีความทันสมัย ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ภายในนะครับก็อัปเกรดความหรูหราเพิ่มขึ้นไป ตัวรถจะมีรายละเอียดสเปคอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมครับ โดยมิติตัวถังนะครับของตัว E-Class ตัวใหม่นี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร โดยเมื่อเทียบมิติตัวถังกับรุ่นเดิมนะครับพบว่าตัวใหม่ตัวนี้นะครับมีความยาวขึ้น สิบสี่ มิลลิเมตร กว้างขึ้นนะครับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร และสูงขึ้นนะครับอยู่ที่ แปด มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อนะครับก็ยาวขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบสอง มิลลิเมตร โดย All New Mercedes-Benz E-Class ตัวใหม่นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงการออกแบบและการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยจะมีตัว detail การออกแบบนะครับที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะครับที่จะมาพร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบ digital light เวอร์ชันล่าสุดนะครับพร้อมกับ detail การออกแบบตัวไฟ ดี อาร์ แอล แบบใหม่นะครับที่เป็นแบบแยกชิ้นนะครับซึ่งจะคล้ายๆกับในตัวตระกูล อี คิว นะครับ ส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับมีการออกแบบนะครับตัวกระจังด้านหน้าโดยฝังตัวลวดลายดาวสามแฉกเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวการออกแบบตัวกันชนด้านล่างนะครับยังใช้ดีไซน์การออกแบบนะครับยังคล้ายกับรุ่นเดิมๆอยู่นะครับ ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับมาพร้อมกับการออกแบบนะครับที่เป็นไปตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับเน้นความลู่ลมมากที่สุดนะครับมือจับประตูนะครับก็ออกแบบให้แนบกับตัวรถนะครับมีแขนสายที่ค่อนข้างคลีนนะครับดูสะอาดตาส่วนของตัวล้อลอยนะครับก็มีให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับจนไปถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับทรงไฟท้ายนะครับยังคงคล้ายกับตัว C-Class ตัวใหม่นะครับกับตัว S-Class ตัวใหม่นะครับแต่ detail การออกแบบตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบใหม่นะครับก็คือจะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ Mercedes-Benz สอง ดวงเลยนะครับก็คือจะมีดวงใหญ่ดวงหนึ่งดวงเล็กดวงหนึ่งนะครับส่วนการออกแบบเส้นสายทางด้านล่างนะครับก็เส้นสายที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับมีความหรูหรานะครับ ส่วนของการออกแบบภายในของตัว E-Class ตัวใหม่นี้นะครับมีการออกแบบนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากตัว อี คิว เอส นะครับรวมถึง S-Class ตัวใหม่นะครับ โดยพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามก้านนะครับดีไซน์ได้ค่อนข้างเรียบหรูนะครับ ส่วนของตัวหน้าจอมาตรวัดนะครับก็เหมือนย่อส่วนของตัว อี คิว เอส มาเลยนะครับ ตัวหน้าจอมาตรวัดความเร็วนะครับจะเป็นหน้าเป็นแบบ Full Digital ส่วนหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับก็จะมีขนาดใหญ่นะครับฝังลงไปตรงกลางเลยนะครับพร้อมกับตัว Passenger Display จอสำหรับผู้โดยสารด้านข้างด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการออกแบบนะครับตัวไฟ Ambient Light แบบใหม่นะครับที่มีความกลมกลืนนะครับไปกับเส้นสายตัวช่องแอร์นะครับถือว่าสวยงามลงตัวเลยนะครับ โดยในตลาดโลกนะครับตัว All New E-Class นะครับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ตัวนี้นะครับจะมีเครื่องยนต์ประมาณสี่ line up นะครับ ก็คือจะมีตัวเบนซิน อี สองร้อย มีดีเซลนะครับตัว อี สองสองศูนย์ ดี แล้วก็มีตัวเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับเป็น อี สามร้อย อี แล้วก็ อี สี่ร้อย อี นะครับ โดยตัว อี สองร้อย นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับขนาดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรพ่วงเทอร์โบกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่สามร้อยยี่สิบนิวตันเมตร ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อี คิว Boost ยี่สิบสามแรงม้ากับสองร้อยห้านิวตันเมตร โดยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติเก้าจังหวะนะครับ ไนน์ G-Tronic พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อคู่หลัง โดยอัตราเร่งสูงถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาทีและความเร็วสูงสุดนะครับหรือว่า top speed จะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในตัว อี สองสองศูนย์ ดี นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรกำลังแรงม้านะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าแรงบิดนะครับอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบนิวตันเมตรทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า อี คิว Boost เช่นเดียวกันนะครับขนาดอยู่ที่ยี่สิบสามแรงม้าสองร้อยห้านิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ไนน์ G-Tronic เช่นเดียวกันพร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังและก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์เมติก โดยอัตราเร่งสูงถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ภายใน เจ็ดจุดหก ถึง เจ็ดจุดแปด วินาทีความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนไปถึงสองร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตัวเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับในตัว อี สามร้อย อี นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรพ่วงเทอร์โบ เมื่อเครื่องยนต์นะครับทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่สามร้อยสิบสามแรงม้ากับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติเก้าจังหวะนะครับ ไนน์ G-Tronic พร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อโดยแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์สามารถวิ่งได้ด้วยโหมด อี วี ล้วนนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนอัตราเร่งสูงถึงหนึ่งร้อยนะครับอยู่ที่ หกจุดสี่ ถึง หกจุดห้า วินาทีความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนไปถึงสองร้อยสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตัวรหัส อี สี่ร้อย อี นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับจะมีกำลังแรงม้ามากกว่าตัว อี สามร้อย อี นะครับโดยตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนิวตันเมตรทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติเก้าจังหวะ ไนน์ G-Tronic พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก เท่านั้นแบตเตอรี่ความจุนะครับเท่ากันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์สามารถวิ่งได้ด้วยโหมด อี วี ล้วนนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับจะเร็วขึ้นเป็น ห้าจุดสาม วินาที และความเร็วสูงสุดนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว All New Mercedes-Benz E-Class รหัสใหม่ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สี่ ที่เน้นการออกแบบการดีไซน์ภายนอกใหม่ทั้งหมด พร้อมกับภายในนะครับที่อัปเกรดความหรูหราเพิ่มขึ้นไปนะครับสำหรับในตลาดประเทศไทยนะครับคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือว่าต้นปีหน้า ส่วนอุปกรณ์ออปชั่นสเปคของเวอร์ชันไทยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับต้องรอติดตามกันนะครับ และถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรนะครับทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ